จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อดาวเกตุย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีมิถุน นะครับ ดาวเกตุนะครับหรือที่นักโหราศาสตร์เนี่ย จะบอกว่าดาวเกตุเปรียบเสมือนน้ำจิ้มแห่งจักรวาลโคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีมิถุน ดวงชะตานะครับก็พลันเหมือนถูกปรุงแต่งด้วยรสชาติที่ไม่มีใครอาจคาดเดาได้ ดาวเกตุเป็นดาวที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับและเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ เมื่อตกไปในเรือนการเงิน จึงเหมือนกับนางฟ้าที่หยิบโชคลาภบางอย่างมาโปรยไว้ ให้แบบไม่ทันตั้งตัว ชาวมิถุนนะครับในช่วงนี้มีโอกาสได้รับเงินอย่างไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นเงินคืนจากลูกหนี้ เงินที่คงค้าง
แม้กระทั่งของฟรีหรือของแถมนะครับหรือโอกาสในการสร้างรายได้แบบชั่วคราวที่มาไวไปไวเหมือนแบบน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับแต่ก็ยังมีเงินให้พอยิ้มออกได้นะครับบางคนอาจพบกับช่องทางเสริมเล็กๆน้อยๆที่สร้างรายได้ได้อย่างฉับพลันแม้ว่าจะไม่ยั่งยืนสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เหมือนน้ำจิ้มรสแซ่บนะครับที่มาทำให้ชีวิตของการเงินเราเนี่ยมีรสชาติขึ้นมาอย่างน่าประหลาดดาวเกตุนะครับยังเชื่อมโยงกับพลังโลกวิญญาณ จึงเหมาะกับการบนบานศาลกล่าวหรือขอพรนะครับทำบุญเกี่ยวกับการเสริมดวง เรื่องการเงินในช่วงนี้ โดยเฉพาะพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความลี้ลับ หรือเทพสายปาฏิหาริย์นะครับ เช่น องค์พ่อปู่ศรีสุทโธพ่อปู่พญานาคนะครับพ่อปู่ฤาษีหลวงพ่อฤาษีอะไรต่างๆครูบาอาจารย์สายพุทธาคม ช่วงนี้นะครับ ชาวราศีมิถุนอย่าเพิ่งมองข้ามเงินเล็ก ๆ ไป หรือสิ่งที่ดูไร้ค่า เพราะว่าในความมืดมนนั้นนะอาจซ่อนขุมทรัพย์ที่รอคุณอยู่แบบไม่ทันตั้งตัว ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่ 23 ดาวเกตุย้ายราศีไปสถิตในภพการเงินของชาวมิถุน ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ